แมนแมน
ครับ
ต้องรีบบินกลับมาต่างประเทศเพื่อมาเคลียร์กับ
ภรรยา
ภรรยาเรื่องยา
ภรรยาอีกคนนึงเออ
อีกคนนึง
ใช่
หมายความว่ามาเคลียร์กับภรรยาอีกคนนึง
เหมือนทำผู้หญิงอีกคนหนึ่งท้อง
ใช
ใช
ด้ว่ยแล้วก็มาเคลียร์
่
ชีวิตครอบครัวต่างๆอะไรเงี้ย
เออ
โอเค
และประกอบกับที่พี่ชายแบบเพิ่งบินไปต่างประเทศแล้วกลับมาอะไรเงี้ย
แล้วก็กลับ
ครับ
และชื่อแมนแมนเขาชื่อชาย
โอเค สงสารผู้ชายคนนั้นมาก แต่ไม่ใช่หนูแน่นอน <laughs> ไม่ใช่ไปไหนก็ไปกับภรรยาตลอดครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันน่ะ คือชีวิตชายทุกวันนี้เนี่ยนะ ก็คือมีแค่ไปทำงานแล้วก็กลับบ้าน อยู่กับลูกกับภรรยาแค่นั้นเลย อันนี้คือได้ยินครั้งแรกเลยที่ว่าแบบมีชื่อเป็นอักษรย่อใช่ไหม แต่ก็ก็อย่างที่ว่าสงสารผู้ชายคนนั้นนะ <laughs> แต่ว่า ไม่ ไม่ไม่มีแน่นอนของชายคือไปไหนก็ไปกับภรรยาตลอดอยู่กับกี้ตลอดแล้วที่ที่ไปต่างประเทศก็ไปด้วยกัน กลับมาก็ น่าจะมีเคลียร์กับแต่กับภรรยานั่นแหละเคลียร์บัตรเครดิตอะไร <laughs> ไม่ไม่มีเคลียร์กับคนอื่น
พี่ชายเองซีเรียสไหมคะหรือว่ามองเป็นเรื่องขำ
ถ้าชายจะเอาถ้าถ้าชายชายไม่ซีเรียสเพราะว่าคือ รู้รู้กันอยู่แล้วชายเชื่อว่าแบบอย่างกี้ก็คงไม่ไม่ไม่มีแม้แต่ความสงสัยแม้แต่นิดเดียวว่ามันจะเกิดขึ้นในกับชายกับกี้หรือเปล่าไม่ไม่มีอยู่แล้ว
พี่ชายก็ยังยืนยันว่าเป็นคนที่แบบคลั่งรักคุณภรรยาเหมือนเดิม
มันมันอย่างเดียวในชีวิตชายแล้วตอนนี้ <laughs> เพราะว่าคือ งานงานคือเมื่อก่อนเนี้ยงานจะรู้สึกว่าแบบมันที่สุดแล้วชายทุ่มเทที่สุดแต่ว่าคือตั้งแต่มีลูกอะชายว่ามันมันไม่มีอะไรจะดึงความสนใจหรือความทุ่มเทอะไรของชายไปจากครอบครัวได้แล้ว
อะไรที่มันเติมเต็มความรักที่มันไม่ลดลงเลยในในชีวิตคู่ของเรา
มันก็ต้อง
เพราะอย่างบางคู่เขาก็รู้สึกว่าอ่ะอยู่ดีก็หย่ากัน
เบื่อกันอาจจะ
แต่สำหรับคู่เรามันคือแบบสดใสทุกครั้ง
มันก็ต้องมีแซบกันบ้างอะ
โอ้ย อธิบายคำว่าแซ่บด้วยเพราะเด็กๆไม่ถูกพี่ชาย
อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับชีวิตครอบครัวนะครับ ขอแนะนำทุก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 คู่นะ
เออเออเออ
<laughs> เรื่องแซ่บมันก็ต้องมีกันอยู่ไม่ก็คือแบบ มันมันคือการมีลูกมันไม่ใช่การเปลี่ยนสถานะ มันคือการ เพิ่ม มันคือการเติม มันคือความสุขที่มันมันเติมเต็มมากขึ้น เพราะฉะนั้นคือแบบ เรายังมีความเป็นสามีภรรยากันอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาตรงนั้นเอาไว้ให้ดีที่สุดด้วย ไม่งั้นลูกจะโตขึ้นมาก็เห็นแต่ถ้าเห็นเป็นเป็นแค่พ่อกับแม่ แต่ว่าเขาอาจจะไม่เห็นความความรักที่มันมันอบอุ่นดูแลซึ่งกันและกันใช่ใช่อยากทำให้ลูกเห็นว่าแบบ มันครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ยมันมีจริงๆ สามารถที่จะโตขึ้นไปแล้วเขาแบบเชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นในสถาบันครอบครัวได้
อืมจริงๆเรามีห่วงภรรยาอ่ะ
คือแสดงว่าดูแล ดูดูแลลูกไม่พร่องภรรยาก็คือแบบ ยิ่งดูแลดี
ไม่ขาด
ต้องควบมันมีพร่องบ้างเหมือนกันแหละ
ไม่ขาดใช่ไหมคะ
<laughs> มันก็จะมีจังหวะที่แบบกี้เขาก็จะแบบ
บ่นน้อยใจอะไรเงี้ย
ไม่ได้เออ นี่ไม่ได้ออกไปกินข้าวข้างนอกกันสองคนตั้งนาน มันก็ใช่จริงๆ เพราะความที่ไทยทำงานอะไรอย่างเงี้ยพอกลับบ้านไปก็ยังอยากจะแบบอยากใช้เวลาอยู่กับลูกบ้าง แต่พอ เราเราแบบเริ่มทำตัวเคยชินสักนิดหนึ่งเขาก็จะคอยสะกิดนิดหนึ่งว่าแบบเออเราก็แบบไม่ได้ออกไปไหนไปทำอะไรด้วยกันเลยมันมันเนี่ยแหละมันก็ มันก็ไม่ไม่ ไม่เฉยเมยกันอ่ะ คือไม่ใช่ว่าเขาก็ไม่สนละเราจะทำอะไรก็ทำไปเราจะเป็นไปทำงานกลับมาอยู่กับลูกอย่างเดียวก็เขาไม่สนมันก็มันก็ไม่ work มันก็ต้อง
ช่วยเตือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยเตือนกัน
แต่ใน part ของภรรยาก็คือถ้าสวมชุดบิกินี่ทีไรก็จะว้าวแล้ว หุ่นเขาเสียมากถ้าพูดตามภาษาชาวบ้าน
คือ คือ มันมันต้องต้องอาศัยการทำใจนิดหนึ่งเหมือนกัน
แสดงว่าพี่ชายก็ไม่สนับสนุน
คือแบบไทยเป็นคนแบบคือไทยหวงของไทยอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรอ่ะไทยไม่เคย ไม่เคยอยากให้เขาแบบไปถ่ายไปโชว์ไปเผื่อแผ่ให้ใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เขารักเขาชอบแล้วเขาตั้งใจกับกับงานตรงนี้เห็นเขาเตรียมงานมาแบบเป็นปีแล้วกว่าจะมาถึงขั้นตอนเนี้ย ก็ต้องแบบ ต้องต้องให้เกียรติเขาแล้วก็ต้องเชื่อมั่นว่าเขาเขาก็ดูมาดีทุกอย่างแล้วล่ะก็สนับสนุนอย่างเดียว
แสดงว่าก่อนหน้าที่แบบก่อนหน้าที่จะมาถึงจุดเนี้ยพี่ชายก็เคย
ต้องมีการเถียงกันบ้าง
บอกว่าเปลี่ยนคอนเซปต์ได้ไหมอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ถึงขนาดเปลี่ยนคอนเซปต์ได้ไหมแต่ชายลุ้นอยู่ว่าแบบอ่ะ
จะแค่ไหน
จะเออจะขนาดไหน <laughs> คือเราทำคือกี้เขาทำชุดว่ายน้ำเองแล้วแบบจ้างนางแบบมาถ่ายให้อย่างเดียวก็ได้
เออไม่ต้องถ่ายเองก็ได้
จะต้องเอาตัวไปอยู่ตรงนั้นด้วยหรือเปล่า <laughs> อะไรเงี้ยแต่ลุ้นจนกระทั่งเขาบอกว่าก็ถ้าเขาเป็นคนทำเขาเป็นเจ้าของเขาเป็นคนขายเองเขาก็ต้องเชื่อใน product ของเขาเขาก็ต้องใส่เองไทยก็โอเคก็ได้ <laughs> มันก็ก็ก็ต้องยอม
เสียงพี่ชายดูอ่อยไปเลยนะครับ
มันทำทำอะไรไม่ได้อะแต่แต่ก็ต้องสนับสนุนเพราะว่าคือแบบสวยสวยจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
คือแบบ เขาก็เต็มที่แล้วพอเห็นชิ้นงานของเขาออกมาจริงๆเขาก็แบบเออก็ภูมิใจอะภูมิใจในตัวเขาที่เขาแบบเขาไม่เคยทำอะไรครึ่งๆกลางๆเลยแล้วเขาทำเต็มที่เขาอยู่ในทุกๆขั้นตอนของของงานของเขา
เรียกว่าทำใจได้
เรียกว่าสนับสนุนเท่าที่เรา <laughs> เต็มที่เท่าที่เราทำได้
โอเค
ขอบคุณครับไม่ใช่หนูนะไม่ใช่หนู